จร,จริงๆอยากจะค้อนมาทุบนี่เลยโยมมันปวดมากนะโยมสองข้างเลยมันรู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะใช่ค่ะเหมือนได้ขาใหม่เหมือนได้ร่างกาย เรากลับคืนมาเหมือนเหมือนเหมือนที่เราเคยแข่งแรงอะ่ะลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูกสามสองบอกแม่นั่งขัดตมาดได้แล้วนะอฮะไหนลองทำดูสิคะว่าขัดสัแได้จริงเปล่าแม่นั่งขัดตมาดได้แล้วนะโอ้โหเนี่ยเอผลรับสุดยอดมากเลยสั่งมากล่องที่สองก็เออรู้สึกเดินดีมากเลยขึ้นบันไดก็ไม่ขัดไม่ปวดแล้วก็ไม่ปกติเดินกบแก็บกบแก็บคะเสียงบัแกบเป็นยังไงบ้างกับแกบนี่มั่นใจไหมคะว่าดีบุญดีจริงอย่างที่เขาออกสื่อกันไหมคะ เชื่อค่ะพ่าดีบุญดีจริงเพราะเราเป็นคนทานเรารู้ว่ามันดีจริงค่ะอเราต้องสัมผัสเองเท่านั้นเองจะดีไม่ดีมันขึ้นอยู่ที่ว่าเราลองหรือไม่ลองเท่านั้นเองใช่เราต้องลองัอย่างเดียวก็ไม่รู้เนาะฟังอย่างเดียวไม่รู้ฉันเราหลังที่จะได้ลองแล้วผิดหวังไหมคะไม่ผิดดีใช่ดีมากขึ้นมาเออบอกน่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะนี่นะใครที่ดูอยู่นะน่าจะสั่งกินตั้งนานเสียงจะกูดใช้จริงใช่บอกคิดมาตั้งนานวัาน่าก็น่าจะสั่งกินตั้งนานแล้วนะว่าเออมันจะได้ไม่ต้องทราม สองข้างเลยมันนึกอย่างนั้นจริงๆนะโยมมันปวดแบบไหนคะปวดแบบลึกๆปวดแบบปวดแบบอยากจะทุบหัวกะว่าจริงๆสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะทุกท่านเข้าสู่ช่อง Channel ดีบุญคุณปุ๊กนะคะวันนี้นะคะเรอยู่ที่ตลาดบางเพ็งใต้มีนบุรีกรุงเทพมหานครน,นะคะแล้ววันนี้นะคะปุ๊กก็อยู่กับหลวงพ่อนะคะที่ฉันผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนะคะตัวน,นี้แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนมากๆ <c oughs> นะคะวันนี้นะคะหลวงพ่ออยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะว่า หลังจากที่ได้ทานปิดพันธิบุญมีความประทับใจอะไรแล้วอยากจะบอกญาติโยมในวันนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะเสียงจากหลวงพ่อกันนะคะนวัพสการค่ะหลวงพ่อกอดเขา<อ>จะเรียนผ่นโยมนะอาตมาก็พานอุปัจัยคุณอาจงโมวัดที่จำพรรษาโยมเนี่ยมาที่สิบี่พรรษานี่ยโยมนะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะตอนนี้หกสิบแปดอยู่ตอนที่จะหลวงพ่อจะฉันปิดพันตัวทีบูญค่ะหลวงพ่อมีอาการปวดส่วนไหนในร่างกายบ้างคะจะปวดทั่วเขานี่ทั้งสอง ของข้างนะโยมนะเริ่มปีสี่สิบเก้าจะเริ่มประมาณสิบปีแล้วสิบป่วยมาหัวเข่าสองข้างแล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าข้อเท้าก็ข้อเท้าข้อเท้าจะถ้าเดินเด็กมากมาแล้วจะจะเดินลําบากเหมือนก็สัตวเลี้งข้อเท้านี่ก็เหมือนเสียงมันมีหรือไม่ลวกหรืออลไรเข้าไปแทงเนี่ก็อ๋อค่ะก็อาจจะมาก็จะซื้อยาแก้ปวดเป็นยาชุดมาเป็นมานได้ยังคะอาการนี้ค่ะ ประมาณอาการสิบปีแล้วโยงสิบสามปีแล้วสิบสามปีที่ทนทรมานทรมานมากเลยใช่ไหมคะแล้วมีการรักษาอย่างไรบ้างคะก็ปวดก็ซื้อยาก็ที่เขาโฆษณาแล้วก็ลองดูค่ะแล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์ก็หายมั่งไม่หายมั่งโยงหายบ้างไม่หายบ้างใช่ไหมคะแล้วหลวงพ่อรู้จักสิทธิผลดีบุญนี้ได้ยังไงคะก็ได้ดูอ่ายูทูบของอาตมาก็ลองไปิดดูแลนกับพอดีเจอเจอมาสิบกว่าวันที่แล้วนะแล้วทำไมหลวงพ่อถึงตัดสินใจเลือกที่จะซื้อกับบุกล่ะคะ อ่าจังเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมากก็ลองดูก็เลยมีความมั่นใจใช่ไหมคะว่าอ๋อมีการออกสื่อหลายคนแล้วนะคะเห็นพวกสัมภาษณ์หลายคนนะคะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะมันดีจริงอย่างที่ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะหลวงพ่อค่ะก็ก็ดีป่ะเามาคันไปสองกองก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้วก็เริ่มดีดีขึ้นนะมันดีขึ้นยังไงคะก็อาการเขาก็ดีขึ้นนะ่ต ู้สึกว่าเดินดีของเดินไม่ค่อยเสียวนะเห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้าๆไปเดินมีทบาทจะมีอาการทรมานบ้างเลยใช่ไหมคะใช่จะตรงข้อเท้าจะเสียวอาตมาก็ขอผู้แปดภาษาพระนลยมยมถ้กผู้โกกก็มุสานิยมอันนี้ก็จริงๆก็ก็ลองมาหลายอย่างโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มอันนั้นจะไม่ไม่สูงแต่ก็ไปเรื่อยๆแต่นี้มาคุ้มราคาโยมคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมล้วกันนะก็ลองดูโยม อมีอาการปวดกี่ปีแล้วคะมีมาแปดปีแล้วล่ะคุณลูกแปดปีแล้วเนาะแล้วก็คุณแม่เห็นบอกว่าปวดทรมานมากค่ะอยากให้เช่ให้ฟังนิดนึงว่าตอนที่ปวดมันมีอาการแบบไหนบ้างนอกจากเข่ากุ๊บกับละมันปวดชาแล้วก็มีแสบร้อนด้วยนะของแสบร้อนด้วยค่ะคุแมคะแล้วก็ขึ้นมาตรงเอวเนี่ยค่ะขึ้นมาอสลักเพชรอ่ะอ๋อค่ะนั่นแหละแล้วก็ แม่ก็นอนทรมานมากนะกลางคืนนี่ก็นอนหลับหลับตื <m <m Alright, ่นคือมันทรมานมันเจ็บมันแสบมันร้อนเนาะแล้วเห็นบอกว่าเวลาลุกยังไงคะเห็นบอกว่าเวลาลุกเนี่ยมันลำบากมากเวลาลุกเนี่ยลำบากมากมีอะไรอยู่ข้างๆก็จะอย่างงี้ล่ะค่ะเนี่ยจะค่อยๆค่อยๆลุกเออพยุงพยุงอพอเราลุกได้ไปสักพักหนึ่งก็เดินง่ายแล้วแบบเนี่ยมันตึงตึงแล้วก็ปวด แล้วก็ดังกึบกับกรึบกับล้อคุณแม่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนี้ได้ไงคะของปล้องปุ๊กนี่แหละแล้วทำไมคุณแม่ถึงตัดสินใจเลือกซื้อสินค้ากับปุ๊กล่ะคะก็ก็อยากลองดูลูกเพราะว่าทรมานมากเลยเป็นทรมานมากเห็นคุณแม่บอกว่าเขามีอาการแต่ละคนอ่ะที่เขาออกสัมภาษณ์ก็คือมีอาการเหมือนคุณแม่ใช่ไหมคะแคเลยตัดสินใจเลือกสินค้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเห็น ฟุกสัมภาษณ์หลายเคสแล้วใช่ไหมคะก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยมั่นใจแล้วหลังจากที่ทานค่ะคุณแม่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่ซองที่เท่าไหร่ะซองที่สามดีขึ้นเยอะเลยซองที่สามนะมันหมายถึงว่าหนึ่งกล่องมันมีห้าซองนะคะคุณแม่ทานแค่สามก่อสามซองนะคะก็ดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะก็ ลูกง่ายเดินง่ายค่ะแล้วก็หายปวดนะลูก๋อหายปวดหายปวดแต่ว่ามันดีขึ้นนะคะที่เคยตึงเขาเป็นแม่หน้าค่กเลยลหละอ๋อดีขึ้นมากเลยแลวการที่เข่าตึงเป็นยังไงบ้างคะเข่าตึงตอนนี้นะจงอง่ายไปง่าย้วลูกเนี่ยงองอายได้คุณแม่งอได้นะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะเป็นแบบไหนคะคุณแม่โอ้จะเป็นเมื่อก่อนนี่ก็ต้องอย่างนี้ก่อนแหละต้องยกต้องช่วยช่วยพยุงก็ก่อนสักสามหรือสี่ครั้งน่ะค่ะถึงจะถึงจะว่าเออ ลุกได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้สบายมากโอ้แต่ตอนนี้นะสบายเลยตอนนี้ไปได้ใช่ไหมคะไปได้เดินได้ไวขึ้นเดินได้วได้คล่องขึ้นใช่ค่ะให้คุณแม่นะคะลองลุกให้ดูเนาะเป็นการยืนยันว่าตอนนี้นะคะคุณแม่สามารถที่จะลุกได้อย่างรวดเร็วเลยลุกได้อย่างรวดเร็วเลยอ้าเนี่ยนะะผลลัพธ์สุดยอดมากๆเลยนะคะจากที่เมื่อก่อนอุ้ยอี้ยตัวตอลุกได้นี่คือใช้เวลานานมากใช่ะหน้าตานี่บิดเบี้ยวด้วยแหละอ๋อน้าตาบิดเบี้ยวนะคะแล้วเห็นเมื่อก่อนคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเอาคุณแม่ขายของถ้าคุณแม่่เ้้าองนนํี ถ้าลูกค้ามาคุณแม่จะต้องบอกว่าไงคะลูกยากแล้วก็หาที่ดึงหาอะไรก็บอกลูกค้าไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวก่อนนะยายลูกยากอยู่ลูกรอแป๊บนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ตอนนี้ถ้าลูกค้ามาลูกได้เลยโอ้ยลูกได้เลยการันตีว่าตัวนี้ดีจริงดีค่ะถ้าสําหรับดิฉันกินนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะถ้าใครเป็นอาการเหมือนที่เราเป็นนะเขาแล้วกระดังกึ๊บกราบแล้วก็เส้นใต้เส้นใต้ขาพับอ่ะ มันมันจะแข็งแล้วมันมันก็จะตึงถ้าถ้าถ้าลูกค้าถ้ามีใครเป็นอย่างดิฉันนะคะขอเชิญเลยนะคะขอเชิญเอาไปทานวันนี้นะคะพวกอยู่กับเคสพี่น้องนะคะลูกค้าทั้งสองท่านนะคะก็ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้นะคะแล้วก็ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ทักเจนทั้งสองท่านเลยนะคะเดี๋ยวเรามาฟังนะคะประสบการณ์การทานนะคะว่าท่านเคยปวด ทั้งสองท่านนะคะเคยปวดเข่ามาแล้วแล้วก็ทานผิดพันดีบูลนะคะแล้วดีขึ้นเนาะแล้วก็นดื่นนะคะแนะนำตัวเองก่อนชื่อที่อะไรคะกญจนาค่ะพี่กญรนาเนาะผมสมพานตะบลีครับที่สมพานเนาะทั้งสองท่านเป็นพี่น้องกันใครเป็นพี่ใครเป็นน้องคะพี่สาวค่ะพี่สาวเนาะแล้วก็พี่สมพานเป็นน้องอายุห่างกันกี่ปีเอ่ยประมาณสงปีสองปีนะคะแล้วก็เห็นว่าตอนแรกค่ะพี่สมพานทานผิดตัวผิดควันดีบูลตัวนี้เนาะค่ะก็ให้พี่สมพานเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าก่อนทานนะคะ มีอาการปวดยังไงบ้างคะก่อนท่านมีอาการปวดปวดเข่านะครับเขาบอกว่าเป็นเข่าเสื่อมปวดเข่าแล้วก็ล้าลงขาถึงกเอวนะครับก็เลยดูทางย t u b e ก็ได้สั่งด้วพันธีบูลมากินเห็นผลชัดเจนเนาะได้ได้ว่าเมื่อก่อนมีอาการปวดเข่าแล้วเห็นบอกว่าเวลาที่ก่อนจะลุกกระหามมันจะลุกลาบากใช่ไหมคะเมื่อก่อนต้องแบบ ยังไงบ้างคะเวลาก่อนจะลุกอะตอนที่เราปวดอยู่ก็ค่อยลุกขึ้นลุกแล้วก็เหมือนเหมือนเข่ามันบิดครับแล้วก็ลุกขึ้นแล้วักษณะแล้วก็เหมือนหลังแข็ค่อยลุกนี่นไ,ได้อ๋อเมื่อก,ก่อนเป็นแบบนั้นแล้วเห็นบอกว่าเออเมื่อก่อนเนี่ยไม่สามารถที่จะยกขามาเพื่อไ<ช>ข้ห้างได้ใช่คือลักษณะเนี้ยครับคือเอาสักห้าวิไม่ต้องเยอะค่อยๆลองลองดูนี้ครับค่ะ ต,ต้องรีบรีบปล่อยคืนท่าน้นมันเป็นยังไงคะอาการปวดมากปวดปวดวต,ตึงแล้วก็ล้ลลทวลที่ล้วถึงเอวนะคะ<ป>แล้วหลังจากที่ได้ตัดสินใจลองทานตัวดีบูนนะคะเห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะอาการที่น้าขาตึงค่ะที่เล้าลงขามาเอวสากลองครับ อาการเหล่านั้นหายเลยทุกวันนี้คือสามารถที่จะไข่ห่างได้ปกติได้ปกติเห็นพี่สมพันธ์บอกว่าอ่าวิ่งได้ด้วยใช่ไหมคะได้วิ่งได้ด้วยวิ่งได้ด้วยเนาะเรียกได้ว่าผลลัพธ์มากมากพอตัวเองทานแล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแบบนี้ก็เลยบอกต่อพี่สาวก็เลยบอกต่อพี่สาวอ๋อค่ะแล้วเป็นไงช่วงที่แบบแนะนําพี่สาวพี่สาวมีอาการแบบไหนเล่าให้กันฟังอยู่เนาะ มีอาการปวดเข่าค่ะแล้วก็ปวดบันเอวเวลาเรานั่งสักพ้านานๆเนี่ยเวลาเราจะลุกขึ้นเนี่ยเราต้องตั้งหลักก่อนครับเพราะว่ายืนตรงไม่ได้เลยค่ะเวลาขึ้นกระไดนี่ก็หัวเข่าจะมีอาการแสบแบบเสียวแป๊บๆอ่ะค่ะอืมค่ะทรมานมากทรมานมากก็เราให้ที่สัมพันธ์ฟังแล้วที่สัมพันธ์ก็แนะนำค่ะแนะนำค่ะก็ลองกินดูแต่ว่าเห็นผลนี่ซองแรกก็คิดว่าตัวเองเนี่ยอุปทานหรือเปล่ามันเริ่มดีเลยซองแรกค่ะแล้วได้โทรไปหาเขาไหมคะ โทรบอกค่ะโทรเล่าอาการให้ฟังค่ะอ๋อแล้วที่สมพันธ์ว่าไงบ้างหลังจากที่ได้ยินข่าวว่าโอ้ดีขึ้นอะไรเย่้ยเงี้ยค่อดีใจครับที่ด้วยคืออาการที่เคยเป็นอ่ะนตรมานมากผมรู้อ่าเหมือนกับที่แกเล่าให้ฟังก็เลยแนะนำให้กินพอได้ยินแบพวกนี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับก็เรียกได้ว่านะคะทั้งสองท่านนะคะก็มีอาการปวดเ้่าเหมือนกันแล้วทานแล้วก็เห็นผลชัดเจน เกิดจากที่พี่สมพันธ์ทานก่อนแล้วก็มีการแนะนําพี่สาวพี่สาวทานแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนําสินค้าให้แฟนทานด้วยแล้วก็พี่สาวที่อยู่ต่างจังหวัดด้วยเนะาะแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลั์ผลลั์แฟนเขาบอกว่าดีมากค่ะตอนนี้แกก็หายปวดกันหายปวดใช้ชีวิตได้ปกติเพราะว่าแกเดินแกเดินเยอะเดินทํางานค่ะเดินเยอะเดินทํางานเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าถามความพลับใจอะค่ะของพี่ทั้งสองท่านว่าโอยผิตภัณฑ์ตัวดีบูนตัวนี้ค่ะมันช่วยับอาการไขข้อเสื่อมกระดูกปวดเข่าตัวนี้ได้จริงอยากให้พี่แนะนำนิดนึงอะค่ะ ความประทับใจอะค่ะพูดเลยค่ะรับก็สำหรับปฏิพลผลิตณฑ์ดีบูลเนี่ยครับตามที่เคยเคยได้ดูแล้วก็ได้ลองมาใช้ดูความประทับใจนี่เรียกว่าสุดยอดครับเหมือนกับที่เราเป็นนี่ปวดขาปวดขาปวดอะไรนี่เหมือนเหมือนได้ขาใหม่ครับครับผมสําหรับที่ท่านอยากจะลองนะครับดูดูคลิปนี้แล้วก็สั่งเลยครับไม่ต้องรอนะครับไม่ต้องรอให้ใครมาซื้อให้กินนะครับ เราเองต้องซื้อเองต้องรักษาตัวเองครับสุขภาพของเราดูแลเองครับดีที่สุดครับใครซื้อไม่กินไม่มีใครซื้อครับซื้อเองเลยครับน่ารักมากๆนะคะนี่ก็เป็นการการ,ารันตีเนาะว่ากินจริงเห็นผลจริงแล้วก็อยากให้คนที่มีปัญหาได้ทานเหมือนเราได้หายเนาะแล้วเดี๋ยวอยากให้พี่กัญนาค่ะเ,เล่าความประทับใจในผลิตภัณฑ์ดีบูนิดนึงนะคะ่ะผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่กินแล้วดีจริงๆนะคะถ้าใครมีอาการแบบนี้ปวด ปวดตามร่างกายเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยคิดถึงดีบุญนะคะของเขาดีจริงๆค่ะคุ้มมากสุดคุ้มโอ้สุดคุ้มเลย,เลยนะคะถ้านนผมเจอขนาดนี้ที่แรกนะผมคงไม่หมดตังค์ซื้ออย่างอื่นหรอกอครับผมจริงๆเดี<ะ>นี้พูดจากใจจริงจากที่ความคิดในใจหมดเลยมาเกี่ยวตัวนี้ที่แรกเนะี่ยเงินที่ว่าเคยซื้อทีละห้าพันหกพันแปดพันอะไรตัวนี้จะ คุ้กว่าค่ะผมกว่าเนาะดีใจมากที่มาเจอดีบูลคิดว่าเป็นยาขนันสุดท้ายที่ผมผมเจอเพราะว่าที่ผัฐานมาก็เจอมาแล้วแต่เอาไม่อยู่พอเจอดีบูนเอาอยู่เลยเอาอยู่เลยเนาะพวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทําอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วหันมาทานดีบูนกันนะครับหายแน่นอนครับไม่ได้มีการว่าจ้างมานะครับก็ทีมนี้ก็มาจาก กรุงเทพกันนะครับแล้วก็มาถึงที่สระบ,บุรีเนี่ยก็ถือว่าค,คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนจะเอาเอาศักสีเป็นประกันนะครับ <laughs> สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะบุกอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะคะวันนี้นะคะก็มีโอกาสนะคะมาลงพื้นที่จริงนะคะก็ลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า ที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูลตัวนี้นะคะแล้วการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะวันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆเดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะสวัสดีค่ะครับสวัสดีค่ะค,ค,ค,คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะคุณรัชเดชฮะรัชเดชเนาะเป็นคนคจังหวัดอะไรคะจังหวัดสระบุรีนี่แหละครับอ่าตอนนี้คุณลุงาอายุเท่าไหร่ละคะเจ็ดสิบสองฮะเจ็ดสิบสอาางเเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ ก็เป็นนักการเมืองมาตลอดอ๋อเป็นนักการเมืองนะคะวันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะค<ช>อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงนะค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะคือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลยครับคือผมประมาณปวดประมาณสองเดือนผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อมค่ะครับเข่าเสื่อมวันนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งค่ะไว้ทดลองนู่นทดลองนี่ มันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่งทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมกั่งไปอะไรเงี้ยครับไปนวดบ้างไป,ไปนวดบ้างเาะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะนนะแล้วเห็นตัวโฆษณาดีบุญจากช่องทางไหนคะช่องทาง อ่า YouTube, YouTube เนี่ยครับ YouTube ก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนเออลูกค้าพวกที่เข้าทานสัให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมครับระจะทดลองจะทดลองดูอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท,าท่าไหร่คะคือซองแรกเลยนะครับ,รบผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นค่ะนะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรกแล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆค่ะทานเรื่อยๆแล้วก็พอจนครบก็หายเลยค่ะ5ชุดนึง ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อยา่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดบแบบผิดคล่<า><า>เลยห,ยหายแน่นอนหายแน่นอนนะคะหายร้อยเปอร์เซ็นตะ์โอ้โหสุดยอดมากเลยนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์ดีๆของผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลนะคะแล้ว้าถามความประทับใจ่ะคะว่าตอนนี้ค่ะคุณลุงมีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูลบ้างคะก็ดีบูลนี่ก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเนาะเพราะว่ามัผมก็ทดลองดูด้วยตัวเองเนี่ยก็ถือว่าอาให้คุณภาพเนี่ยถ้าให้มาร้อยผมก็ให้เต็มร้อนยะครับ